ประสบความสำเร็จไวกว่ากันเนาะนั่นเด้ใช่เราก็มีสองเท้าเราก็มีสองมือเหมือนเข้าเหมือนกันรอก่อนจ้า นะครับยังไม่ขึ้นไลฟ์ถึงชั่วโมงเลย <laughs> มานอนรอให้กำลังใจแล้วโอเคนอนรอก่อนเลย เดี๋ยวลงไลฟ์สู้จ้าไปด้วยกันจ้าเนาะสู้ๆนะครับก็ขอให้เหรียญไหลๆเนาะเอ่อโบนัสปังๆนะครับเนาะทุกท่านทุกคนเลยจ้าเนาะขอบคุณก็ยาก ไปคุยกับแป๊บเดี๋ยวเนี่ยมันก็ต้องหนีออกมาทำงานเราก็ทำงานมีงานประจำดาเนาะ นั่นนี่เข้าไปห้องเพื่อนประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็เสียงเอ่ยอ่า บางทีก็ไม่มีไมค์นะครับเนาะเสียงก็ไม่เจอ บางทีก็ หลายอย่างหลายอย่าง จ้ะอ่าจ๊อกไม่เห็นคอมเมนต์นะครับผมคุณยายเตียว
ปู จะเป็นไว้
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันแสบหมด
ขอบคุณค่ะคุณหลานนะครับที่กลัว
ไอ้ อะไรอยู่ที่
แบตปูหมดไปด้วยกันนั่นเลย เดี๋ยวนี้ก็มีมีหลายอย่างอยู่ กฎเกณฑ์เข้ามาหลายอย่างนะในการมาเข้าเข้ามาบ้านเพื่อนแล้วก็ต้องคอมเมนต์นะครับเราก็ยังมีคะแนนนะมีโบนัสเรามีคะแนนมีสะสมนะครับเนาะทุกท่านทุกคนนะครับ ไปบ้านเพื่อนขอบคุณนะครับคุณยายเปียวทักทายสวัสดีคุณหญิงอมยิ้มสวัสดีจ้านะครับยายเปียวทักทายสวัสดีจ้าโอเคจ้าเนาะน้องนาวบอกเจอบ่อยเลยจ้านะครับผม โอเคครับมาให้ผมเห็นที่ไม่เห็นคอมเมนต์ไงวันที่ผมกลัวที่สุดปีดีวันดีนะครับผมขอบคุณนะครับคุณถาวรัตน์นะครับชุดทะเลขอบคุณมากๆกินข้าวด้วยดื่มน้ำตามเยอะๆด้วยครับผม กินข้าวแล้วครับแล้วว่าถ้ากินข้าวยิ้มนะครับเนาะกำลังรับชม คุยได้คุยได้ คอมเมนต์มาได้จ้ะ เรงวันนะครับผมสวัสดีค่ะนะครับคุณหญิงอมยิ้มทักทายน้องนาวรัตน์เรงวันจ้ะนะครับผมขอบคุณมากๆจ้ะนะครับคุณยายอ่ายายเปียวก็ทักทายจ้ะยายเปียวน้อยยิ้มละไมนะครับผมอ่าพี่ดีวันดีทักทายสวัสดีครับยายคิดถึงครับถึงคิดถึงครับยายขอบคุณมากๆนะครับย่าทุกท่านทุกคนด้วย ทักทายสวัสดีค่ะโอเคจ้าโอเคบ๊ายบายก่อนนะนะครับน้องนาวรัตน์ทักทายสวัสดีคุณหญิงอมยิ้มนะครับผมจ้านะครับผมแป๊บนึงเดี๋ยวขอปู่ไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงพอวันนี้ยืนยันตัวตนนะครับผมเราเจอบ่อยมากจ้าขอบคุณนะครับพี่ดีวันดีขอบคุณนะครับทักทายสวัสดีพี่ดีวันดีหนุ่มหล่อแห่งเมืองสุรินทร์ช่องให้เราเราพยายามอย่าอย่าไปออกนอกรูปหรือออกนอกนอกกรอบ นอกนอกช่องที่เขาให้กรอบเราน่ะ นั่นเดี๋ยวพยายามอยู่ให้มัน ใช่ใจเย็นไปเรื่อยๆนะครับเนาะกินข้าวทีละคำกินน้ำทีละกืนเดินทีละก้าวนั่นเด้ทุกคนใช่เดินกันทีละก้าวทั้งนั้นเลยนั่นเด้ สุดแล้วแต่ใครจะมี สู้ๆไปด้วยกันนี่เด้ แล้วก็เนี่ยแหละจะเจ้ว่ายังไงก็ยังว่าเนาะคุณยายเปียวบอกอู้ผักดีคุณยายไปเที่ยวต่างประเทศด้วยคุณยายเปียวสุดยอดสุดยอดนะครับผมขอตัวก่อนนะครับพี่โจ๊กขอบคุณนะครับคุณหญิงอมยิ้มสู้ๆจ้าสู้ๆนะครับผมคุณยายเปียวน้อยยิ้มละไมทักทายคุณแม่น้องสมาร์ทนะครับผมขอบคุณมากๆจ้านะครับสวัสดีจ้านะครับคุณยายเปียวทักทายสวัสดีจ้าแม่น้องพี่ดีวันดีทักทายคิดถึงคุณยายเปียวนะครับผม
แต่ห
อ๋อกลัวแบตหมดใช่ไหมโอเคโอเคเอามาดูหน่อยสิ โอเคครับนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจกัน เนาะสู้ๆจ้าเป็นกำลังใจให้กันเนาะสู้ๆขอบคุณมากๆจากคุณคุณหญิงโอแล้ว วันที่น่ากลัวที่สุดเนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับวันที่น่ากลัวที่สุดก็คือวันนี้แหละ
ครูจ๊า ครูจ๊าเอ้ยมีขนมอันนี้ด้วยนะ
นะครับ ที่ไม่ได้เห็นคอมเมนต์ขอบคุณนะครับให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับผมคุณหญิงอมยิ้มขอบคุณนะครับหนึ่งนุชพิมพ์ถาวรขอบคุณนะครับไปโอเคครับยังไงก็ได้เจอกันนั่นเลยทักทายสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเที่ยงสวัสดีตอนบ่ายสวัสดีตอนเย็นเนาะนะครับผมขอบคุณมากๆจากคุณหญิงอมยิ้มขอบคุณนะครับผมพักผ่อนอ่า อ่าพักนี้ย้ายไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยเชิญเข้ากล้องหน่อย ผมขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านทุกคนจ้ะเนาะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับเจวานกำลังรับชมขอบคุณนะครับเจวานขอบคุณมากๆน้องก็ว่ายาวค่ะนะครับเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมเนาะ อืมครับ อย่าให้ไม่เห็นคอมเมนต์นะครับเนาะ อยากเห็นคอมเมนต์อย่างเดียวนะครับดวงตาไม่เป็นไรนะครับโปรไฟล์ไม่เป็นไรนะครับเนาะอยากเห็นคอมเมนต์อย่างเดียวแล้วจะได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆครับคุณยายบัวทองอ่าคุณหญิงอมยิ้มกับทักทายสวัสดีคุณยายบัวทองนะครับผมขอบคุณมากๆจ้ะนะครับคุณยายบัวทองกับทักทายจ้านะครับผมเคยไปคุยกันเล่นก็เอาแต่อยู่พอประมาณอย่าไปเตลิดช่องเนาะเพราะเขามีกฎเออกำหนดกฎเกณฑ์ให้เราอยู่เราเขามีมี เอา สู้ๆนะครับทุกท่านจ้านะครับผมขอบคุณนะครับอ่าน้องเนาทักทายสวัสดีมาส่งกำลังใจจ้านะครับผมขอบคุณครับน้องเนารัตเวงวานนะครับผมคุณ อย่าให้ไม่เห็นคอมเมนต์นะครับเนาะ อยากเห็นคอมเมนต์อย่างเดียวนะครับดวงตาไม่เป็นไรนะครับโปรไฟล์ไม่เป็นไรนะครับเนาะอยากเห็นคอมเมนต์อย่างเดียวแล้วจะได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนเมนต์นะครับทุกท่านทุกคนนะครับแต่เห็นดวงตาเห็นโปรไฟล์เนาะสู้ๆนะครับทุกท่านทุกคนขอบคุณมากๆจ้ะนายจ๊อกนะครับจ๊อกจ๊อกหรือนายจ๊อกนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมกี่วันแล้วพี่จ๊อกครบเดือนยัง นายทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ โอเคครับเนาะวันนี้นาไม่ยืดไม่ยาวนะครับเห็นโปรไฟล์เราก็เห็นคุณทุกท่านทุกคนเลยจ้าไม่เห็นคอมเมนต์จ้านะครับผมเอาอ่าน้องอ่าน้องหน่อยๆสวัสดีค่ะนะครับผมอ่าวันนี้มาเจอแล้วจ้าน้องหน่อยนะครับผมวันที่ที่พี่อาจจะเป็นไหลเนาะเพราะว่าคลิปสั้นคลิปยาวเราก็ยังลงอยู่เนาะ ครับยังเราก็ยังลงอยู่ปกติโอเคทำทำงานทำงานเกณฑ์กันไปไว นั่นเดียว เราจะได้มีรายได้ ขอบคุณนะครับคุณหญิงอมยิ้มกำลังรับชมขอบคุณไม่ว่ากันนะครับ ในการจะเราจะขึ้นคอมเมนต์ คอมเมนต์หรือเข้ามาในห้องเพื่อน น่าจะไม่เห็นคอมเมนต์หรือเปล่านะครับผมเนาะ อ่าคุณคุณหญิงอมยิ้มคอมเมนต์มาหรือยังเนี่ยผมสงสัยจะเห็นคอมเมนต์ไหมเนาะวันนี้ ยังไงก็อย่าดื้อนะครับผมเนาะวันนี้ขอคืนครึ่งชั่วโมงพอ ไม่เอาอะไรมากนะครับเพราะว่าไม่เห็นคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่แวะมาให้กำลังใจเพิ่มพลังบวกนายสมใจมีหมายสู้ๆจ้าเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนนะครับที่แวะสละเสียเวลามีค่าของทุกท่านทุกคนมาให้นะครับผมคุณยายเปียวน้อยยิ้มละไมก็ทักทายแม่น้องสมาร์ทสวัสดีจ้านะครับแม่น้องสมาร์ทนะสั่งให้รอเราก็รออย่างมีจุดหมายเอ๊ะ เนาะนั่นเองทำอะไรไม่ได้ครับผมใช่ก็ให้โลเราก็ต้องโลนอกนะครับผมขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณนะครับน้องนาวก็ทักทายสวัสดีน้องกมลวันขอบคุณมากๆจากคุณยายเปียวทักทายสวัสดีอ่าคุณกมลวันสวัสดีจ้าน้องกมลวันนะครับคุณยายเปียวไปโอเคครับยังไงก็ได้เจอกันนั่นเองทักทายสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเที่ยงสวัสดีตอนบ่ายสวัสดีตอนเย็นเนาะนอกนะครับผมขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณนะครับน้องนาวก็ทักทายสวัสดีน้องกมลวันขอบคุณมากๆจากคุณยายเปียวทักทายสวัสดีอ่าคุณกมลวันสวัสดีจ้าน้องกมลวันนะครับคุณยายเปียวดื้อนะครับผมเนาะวันนี้ขอคืนครึ่งชั่วโมงพอ ไม่เอาอะไรมากนะครับเพราะว่าไม่เห็นคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่แวะมาให้กำลังใจเพิ่มพลังบวกนายสมใจมีหมายให้โอ้วันนี้เสียดายมากเลยนะครับที่ไม่เห็นคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆจากสามดวงตานะครับผมสวยๆขอบคุณมากๆจ้านะครับทุกท่านมีค่าของทุกท่านทุกคนมาให้กำลังใจคนโคราชบ้านเองนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับเนาะในการอ่าขึ้นไลฟ์สดครั้งนี้ก็มายืนยันตัวตนเฉยๆนะครับเนาะเพราะว่าหกหมื่นนาทีผ่านไป เพื่อนไปนอนเมื่อไหร่วะ <laughs> เนาะเพื่อนๆสงสัยนอนกันเมื่อแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆจากคุณหญิงอมยิ้มขอบคุณนะครับผมพักผ่อนอ่า อ่าพักนี้ย้ายไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยเดี๋ยวไงดีของแฟนเอามาให้นะครับผมขอบคุณนะครับน้องเนารัตน์เวียงวันทักทายสวัสดีเจวันนะครับผมขอบคุณมากๆจากเจวันเนาะที่สละเสียเวลา สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณนะครับคุณยายบัวทองพันธศรีนะครับผมคุณยายบัวทองขอบคุณมากๆจ้าวันนี้แวะมาให้กำลังใจเพิ่มกำลังใจให้นะครับผมเนาะวันนี้ก็ยืนยันวันที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ก็ห้าล้านดวงตาเลยใช่ไหมขอบคุณทุกท่านทุกคนน้องสมาร์ททักทายสวัสดีพี่นาวรัตจ้านะครับผมเนาะสวัสดีพี่นาวสวัสดีจ้านะครับเนาะสู้ๆจ้าเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะครับวันนี้พี่ไม่เห็นคอมเมนต์จ้า ทวรัตน์นะครับผมชุดทะเลนะครับผม ถา ถาวรัตน์ ชุดทะเลทักทายสวัสดีพี่ดีวันดีทักทายคิดถึงคุณยายเปียวนะครับผม
แต่หมด
อ๋อกลัวแบตหมดใช่ไหมโอเคโอเคเอามาดูหน่อยสิ โอเคครับนะครับนะครับผมโอ้ยายคือเคยเป็นจ้าโอ้ยายก็เคยเป็นจ้านะครับผมขอบคุณมากๆจ้าคุณยายเปียวขอบคุณมากๆนะครับคุณคุณหญิงอมยิ้มก็ทักทายน้องนาวรัตน์ย่าทุกท่านทุกคนด้วย ทักทายสวัสดีค่ะโอเคจ้าโอเคบ๊ายบายก่อนนะนะครับน้องนาวรัตน์ทักทายสวัสดีคุณหญิงอมยิ้มนะครับผมสวัสดีคุณยายเปียวน้อยยิ้มละไมสวัสดีจ้าจ๊อกนะครับวันนี้ จ๊อกไม่เห็นคอมเมนต์ครับคุณยายเปียวขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณนะครับคุณยายเปียว อืม แต่มันขาวภาพมันมันแจ้งไปหน่อย โอเคครับคุณยายเปียวทักทายสวัสดีจ้าแม่น้องสมาร์ทนะครับผมเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวหาข้าวให้กิน นะครับ นั่งลงนั่งลงเฉยๆนั่งรอก่อนนั่งรอ ยาวนี่วันนี้ก็ยาวเนี่ยมียาวนะเนี่ย โอ้นายาวครับพี่สมใจนะครับผมขอบคุณจ้าน้องกมลวันกินสวัสดีครับพี่พี่ดีวันดีสู่คนท้อแท้ก็มีคนไม่ท้อแท้ก็มีคนใจสู้เด็ดเดียวก็มีนะครับผมเนาะ นั่นดิใช่ครับก็สู้คือสู้ให้มันถึงที่สุด ธรรมดาแหละก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่าเราก็ขึ้นมายืนยันตัวตนเฉย